พาชมพันธุ์ไผ่สะดิ้งยามเช้ากันนะครับ ตอนนี้ก็มีทั้งบงหวานเพชรน้ำผึ้งครับชุดนี้ครับชุดสวยพร้อมปลูกนะครับ แล้วก็ชุดนี้เป็นพันธุ์ไผ่สะดิ้งที่พร้อมปลูกเหมือนกัน ท่านที่สนใจจะปลูกพันธุ์ไผ่สะดิ้งท่านที่สนใจจะปลูกพันธุ์ไผ่ที่สร้างรายได้นะครับ ปลูกเพื่อสร้างอาชีพนะครับ ปลูกไผ่ประมาณสัก 200 ต้นถึง 300 ต้นหรือ 400 ต้นต่อไร่ ก็สามารถที่จะสร้างรายได้ได้ตลอดทั้งปี และก็สร้างรายได้ได้กว่ายาวนานกว่า 10 กว่าปีด้วยนะครับสำหรับท่านที่จะปลูกพันธุ์ไผ่ชนิดนี้ก็เป็นพันธุ์ไผ่ทวายหรือว่าไผ่ดอไผ่ชนิดที่ออกหน่อดีตลอดทั้งปี สามารถปลูกได้ทุกสภาพดิน ดูแลง่ายจัดการง่าย และก็ให้ผลผลิตดีสร้างรายได้รายวันได้เลยนะครับ พันธุ์ไผ่ที่ปลูกสร้างรายได้ พันธุ์ไผ่ที่ให้ผลผลิตดียาวนานกว่า 10 ปี ให้ผลผลิตดีตลอดทั้งปี ให้ผลผลิตดีและก็สร้างรายได้ได้รายวันได้ด้วย ก็พันธุ์ไผ่สะดิ้งนะครับ ตอบโจทย์ทุก คำถามที่ท่านถามเข้ามาก็คือออกหน่อดีไหมก็คือออกหน่อดีตลอดทั้งปี และก็ให้ผลผลิตดี ดูแลง่ายไหมดูแลง่ายนะครับ เราปลูกครั้งเดียว ปลูกครั้งแรกและครั้งเดียวแล้วหลังจากนั้นเราก็เก็บผลผลิตได้ยาวนานกว่า 10 ปีแน่นอนนะครับ การจัดการลำจัดการน้ำจัดการกอ แชร์ประสบการณ์กับผมได้ทางหลังไมค์นะครับ แล้วก็สามารถที่จะพูดคุยกันได้ปรึกษากันได้ระยะยาวๆ หลังจากที่ท่านเอาไปปลูกแล้ว ท่านก็สามารถที่จะขอคำแนะนำจากผมได้ตลอดเลยนะครับ เป็นระยะระยะไปเรื่อยๆสำหรับท่านที่จะ ปลูกเพื่อสร้างรายได้นะครับ แนะนำให้ปลูกไม่น้อยกว่า 1 ไร่นะครับ1ไร่ต่อ 400 ต้นได้เลยนะครับ และหลังจากนั้นท่านก็จะ ได้รับผลผลิตที่เขาจะให้ผลผลิตต่อเนื่องยาวนานกว่า 10 ปีในการปลูกครั้งเดียวลงทุนครั้งเดียว สามารถที่จะสร้างรายได้ได้ตลอดทั้งปีด้วยนะครับ ส่วนพันธุ์ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งก็เป็นพันธุ์ไผ่ชนิดที่ให้ความ ได้รับความสนใจมากที่สุดเลยนะครับ ตอนนี้ก็คือเพื่อนๆสนใจกันเยอะมาก นะครับสำหรับพันธุ์ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งซึ่งเป็นพันธุ์ไผ่ที่ทุกท่านจะรู้จักดีอยู่แล้วนะครับ ก่อนหน้านี้เรียกว่าระยะเวลากว่า 10 ปี 20 ปีที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นไผ่ชนิดที่ได้รับความนิยมสูงสุดมาต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับ ส่วนพันธุ์ไผ่สะดิ้งก็เช่นเดียวกันครับตอนนี้ นะครับได้รับความสนใจสูงสุดในรอบปีนี้ แล้วก็เป็นพันธุ์ไผ่เศรษฐกิจอันดับหนึ่งเป็นพันธุ์ไผ่ที่ได้รับความสนใจมากที่สุดนะครับ เพราะว่ามีคุณสมบัติพิเศษก็คือ เป็นไผ่ชนิดที่ออกหน่อตลอดทั้งปี ท่านที่สนใจต้นพันธุ์นะครับ สนใจต้นพันธุ์หรือ สนใจที่จะโทรปรึกษาหรือว่าโทรศึกษาในเรื่องของการปลูก และก็ในเรื่องของการที่จะได้รับผลผลิตจากพันธุ์ไผ่สะดิ้งนะครับ ก็โทรติดต่อกันเข้ามาได้ที่เบอร์ 093 965 4964 ได้เลยนะครับ สอบถามผมเพิ่มเติมแชร์ประสบการณ์แลกเปลี่ยนประสบการณ์ดีๆให้กันและกันนะครับ ก็ต้นพันธุ์มีจำหน่ายนะครับที่ 093965 4964 สอบถามและเพิ่มเติมกันเข้ามาได้เลยครับ